สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคน ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการมวยโลกมาฝากกันเช่นเคยนะครับ เป็นนักมวยที่แฟนมวยชาวไทยเนี่ยติดตามแล้วก็จับจ้องเป็นอย่างมากนะครับ เขาคนนั้นก็คือนักชกดาวเด่นซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่น นาโอยะ monster อิโนอุเอะนั่นเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมานะว่าเขาจิ้มคู่ชิงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการชกในญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะอ้าวเดี๋ยวลองไปติดตามกันนะครับ พอทราบแล้วแฟนมวยลองมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะว่าคู่ชกของเขาคนนี้มันเหมาะสมที่จะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก 4 สถาบันหรือ Undisputed ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทของเขาไหมไปลุยกันเลย Naoya Inoue นักมวยดาวดังชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็เตรียมที่จะป้องกันแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท 4 สถาบัน อันนี้ก็แล้วแต่สถาบันนะ บางสถาบันเขาก็อาจจะเรียกว่ารุ่นซุปเปอร์แบนตัมก็ได้นะฮะ ก็จะเจอกับคนคนนี้นะครับ จุ๊มเหม่งนะฮะโลนซ่า ทีเจโดเฮนี่นี่นะครับ ใกล้ๆนี้แล้วนะครับในเดือนกันยายนที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วครับท่าน อิโนอุเอะนักมวยปอนด์ต่อปอนด์อันดับที่ 3 ของ ESPN นะครับ ESPN เนี่ยจัดให้เขาอยู่อันดับ 3 ถ้าเป็น The Ring ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่อันดับที่ 2 นะ ตอนแรกนี่ขึ้นไปอันดับ 1 ปอนด์ต่อปอนด์แต่ว่าพอโอเล็กซานเดอร์อูซิกชนะไทสันฟิวรี่นะครับอูซิกนี่ก็เบียด Naoya Inoue ลงมาอยู่ในอันดับที่ 2 นะครับ ก็จะป้องกันแชมป์โลกนะครับ 4 สถาบันได้แก่ WBA WBO IBF และ WBC ในรุ่น Super Bantamweight เป็นครั้งที่ 2 นะฮะในพิกัดนี้นะครับ 122 ปอนด์เนี่ย โดยการชกครั้งนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง ESPN Plus นะครับที่สหรัฐอเมริกานั่นเอง Naoya Inoue เจ้าของสถิติชนะ 27 ไฟต์รวด แล้วก็เป็นการน็อกถึง 24 ไฟต์วัย 31 ปีนะครับ เพิ่งจะทุบ Luis Nery ชักไปในยกที่ 6 นะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาต่อหน้าแฟนมวยเกือบ 60,000 คนเลยทีเดียว คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง โดย Naoya Inoue เซอร์ไพรส์แฟนๆครับ โดยการถูกต่อยหล่น <laughs> ตั้งแต่ยกแรกแฟนๆนี่ก็ต้องบอกว่าเสียวไส้กันเลยทีเดียวนะครับนึกว่าลิเกจะจบไวซะแล้วนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับเกือบที่จะพลาดพลั้งไปแต่กลับมาชนะน็อก Luis Nery ได้นะครับนั่นก็เป็นการที่เขาถูกคู่ต่อสู้เนี่ยต่อยนับเป็นครั้งแรกในการชกมวยสากลอาชีพของเขาอีกด้วยนะครับมีข่าวนี้ก็มาจากนี่แหละครับ ESPN นี่แหละเขาบอกว่าการชกไฟต่อไปของนาโอยะ อิโนอุเอะจะเจอกับคนนี้แหละครับโลนซ่าจุ้มเม่งยูบอยทีโอ้ยคนละคนคนละทีเจนะครับนี่คือทีเจ โดเฮนี่นะเจ้าของสถิติชนะ 26 แพ้ 4 น็อก 20 โดยการแพ้ 4 ครั้งเนี่ยยังไม่เคยถูกน็อกนะครับยังไม่เคยชักให้กับใครนะฮะก็จะเจอกันในพิกัดนี้ 122 ปอนด์นะครับนี่ก็เป็นการชกในพิกัด 122 ปอนด์ครั้งที่ 4 ของนาโอยะ อิโนอุเอะแล้วนะครับโดย 3 ครั้งก่อนหน้านั้นเขาก็สามารถที่จะเอาชนะคู่ชกได้ไม่ว่าจะเป็นสตีเฟนฟุนตันมาลอนทาปาเลสแล้วก็ Luis Nery ด้วยนะครับโดยเจ้าโดเฮนี่เนี่ยเป็นชาวไอริชนะครับอายุอานามนี่ก็ 37 ปีเข้าไปแล้วอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับรู้สึกจะเป็นมวยสร้างของออสเตรเลียด้วยนะครับก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบทุกประตูเสียเปรียบทุกอย่างนะฮะแต่ว่าเมื่อโอกาสมาถึงแล้วโอ้โหได้ชกกับนักชกซุปเปอร์สตาร์อย่างอิโนอุเอะเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเสียนะค่าตัวก็งามแน่นอนนะฮะเกิดวันนั้นนาโอยะ อิโนอุเอะดวงแตกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้แหละครับตัวใครตัวมันบ้านใครบ้านมันต่างคนต่างไปกันแล้วกัน ก็ฟอร์มล่าสุดของเขานะครับชนะติดต่อกันมาแล้ว3ไฟต์โดยการชนะ3ไฟต์ติดต่อกันเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นนี่ก็แพ้ให้กับแซมกู๊ดแมนนะฮะแฟนมวยชื่อคุ้นใช่ไหมแซมกู๊ดแมนนี่ก็นี่แหละเป็นคู่ชกตัดเชือกของชายน้อยวรวุฒิของเราที่ผ่านมานะครับดูดิทีเจแพ้ให้กู๊ดแมนแต่มาเจอนาโอยะ <laughs> คุณคิดเอากันแล้วกันนะครับทีเจลอนซ่าของเรานะครับถ้าแฟนมวยยังจำกันได้นี่นะครับก็รื้อฟื้นความจำกันหน่อยทีเจนี่เคยชกตัดเชือกกับพี่ไม้พอทวัชชัยของเรานะครับที่สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนะครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนพี่ไม้ของเราไปได้ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยน็อกบังมะเด่น 900,000 อดีตแชมป์โลกของไทยเราด้วยแล้วนอกจากนั้นก็ยังสับนักมวยไทยโนเนมอีกหลายต่อหลายคนเลยไปทุบสร้างสถิติที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็ นี่แหละชกตัดเชือกชนะพี่ไม้ใช่ไหมก็เลยมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นก็เถลิงแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท IBF นะครับด้วยการเอาชนะนักมวยชาวญี่ปุ่นก็คือเรียวสึเกะอิวาสะนั่นเองนะครับในเดือนสิงหาคมปี 2018 ที่ผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จอีกด้วยนะครับในไฟต์ต่อมาเหนือเรียวเฮอิทาคาฮาชิที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับทุกคน นะฮะโดเฮนี่เนี่ยเสียแชมป์ให้กับดานิเอลโรมันในเดือนเมษายนปี 2019 นะครับ นอกจากนี้เขายังแพ้ให้กับไมเคิลคอนแลนนะครับจอมแจกนิ้วกลางนี่นะฮะในเดือนสิงหาคมปี 2021 อีกด้วยนะครับเอ๊ะตอนแรกผมเห็นข่าวเขา โดนไฟบังคับนี่นาโอยะกับ อักมาดาลีเยฟใช่ไหมมูรอดจอนอ่ะแล้ว เห็นมีข่าวบอกว่า จะให้ไปชกที่อังกฤษใช่ไหม แล้วไปมายังไงฮะถึงมามีข่าวครับพี่จุ๊มเหม่งของเราได้ นะหรือว่าผมตกข่าวอะไรไปนะครับเดี๋ยวรอฟังแถลงนะแฟนมวยนะครับเร็วๆนี้น่าจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของไฟนี้ของนาโอยะ อิโนอุเอะนะครับเอาล่ะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรคุณก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับอ้อมีคนนึงนี่ ที่ตัดเชือกกับชายน้อยบอกว่าคนชนะจะได้เจอกับนาโอยะ อิโนอุเอะใช่ไหมแซมกูดแมน แต่รู้สึกว่าแซมกูดแมนเนี่ยน่าจะต้อง เว้นไว้ก่อนน่ะเพราะว่าเขา ต่อยกับชายน้อยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บใช่ไหมข้อมือแตกข้อมือร้าวอะไรสักอย่างนี้แหละนะครับก็ต้องพักรักษาตัวไปก่อนละนะฮะอ้าวโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนกราบงามๆครับ